ขนมมันนั่นเด้
นมนะ
ขนมมันที่หลวงพี่มากินเขาอย่างขนมมัน
ตะโก้นะ
เออ
เด้อ ซื้อน้ำก่อนนะคะกินน้ำก่อน กินแต่น้ำโอ้ เบิดแก้วหนึ่งละ
ไป
คุณตะโก้
มาใหม่ด้วยค่ะ
นาเด้ไปเลือกเอาเลย
ลืมต้นไป
เด้ เอา ตะโก้ ได้ร้านต้มเส้น ธรรมดาก็ได้แล้ว คนละถุง
จะสิกินน้ำอยู่บ่
กินก็โอ้ <laughs> กินตัว แน่
แต่ก็เอาธรรมดาสองถุง
เอาเงินใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อย จักสิกินหยังกูสิเอาข้าวปุ้นบ่
ก็เจ้าเจ้ากินข้าวปุ้นก่อน
เออเอาโลด
เอาพิเศษถุงนึงครับ
พิเศษทุกอย่าง
เอาเจ้าบ่กินน้ำเนาะ
เออ กินโลด
ชีวิตบ่ได้มาง่ายหรอกเนาะ
บ่าย บ่ายค่ำพุ่นละ ทำไปแต่เช้าก็ได้มาไวอยู่
เจ้าขึ้นมาเขาเจ้าไปแล้วบ่
เออ ไป เอา เอาสามสิบถุงหนึ่งเด้อค่ะ
บ่สั่งสักอย่าง กินหยังกินต้มเส้น
ต้มเส้นโลดหมองมันแล้ว
จะมียิ้มอยู่บ่ล่ะ
ใจเย็น เอาสามสิบถุงหนึ่งจ้ะ ใส่กระเป๋าไว้ขนาด
กำไรหยังก็ให้เจ้าไปจากพันเจ้าว่า
เลย สมัครแล้วเล่นได้อยู่บ่เน็ต
ยังบ่ทันได้เอาซิมใส่
นั่น อธิบายเขาใส่ให้เรียบร้อย เออเบิดแนวอยากแล้ว
อืมไป
<laughs> แล้วแต่เจ้าสิซื้อว่าซั่นไปย่างไปออกไปนี่แหละ เบิดเลยมักอันนั้นเด้ข้าวโพดเด้บ่เอาบ่ หึ สั่งอันนั้นอยู่เด้ <laughs> อิหยังวะ สั่งอันบัวหิมะอยู่เด้ บ่แม่นมื้อนี้หรือมื้ออื่นแล้วสิมาส่ง ได้ของชอบ
ซื้อองุ่นนะไปกิน
ได้ของชอบแล้ว นี่เด้โลละห้าสิบบาทนี่หวานเจี๊ยบ แม่มด อันใด ตัวนี้เด้ อันนี้แหละมันหวานดี
แล้วแต่เจ้า
อืม พวงบักใหญ่ โอ้มีแต่พวงเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เออพวง พวงนั้นก็โลกว่าแล้วมั้ง อยากมาองุ่น เออ บ่ได้ซื้อหยังฝากพ่อมึงเลยแหล้วเนาะ เราบ่ได้มาง่ายดอกบ่ายค่ำพู้นล่ะ ก็จะ เขาจ่ายค่าไฟแล้วก็
ข้อยก็สิเข้าคือกันละหาซื้อแนวกินในเซเว่นเนี่ย
เมือ พู้นซื้อหยังอีก
ซื้อขนมตั่ว
พู้น รถเขาจอดอยู่ไกลแท้
ไกลอยู่ไสนี่
ซื้อขนมหยังเซเว่น
ซื้อขนมกินตั่ว
ขนมหยังล่ะ พากินขนมปานเด็กน้อยแท้บาดนี้ สิได้มาตัดผมมาถ่ายรูปอีก
จั่งเข้ามาให้อีพ่อพามารอบเดียวเลย
ฮะ
จั่งให้อีพ่อพามารอบเดียว
พามารอบเดียวจั่งใด พู้นแหล้วใกล้ๆมื้อสิไปพู้นแหล้ว อันนั้นแหละขนมน่ะ กินแต่ลูก
สิบลมซื่อๆนั่นล่ะ
กินแต่ลูกอมน่ะ
เอาคือว่าสิไปจ่ายค่าไฟคือบ่ไปจ่ายซะ
แล้วก็ถ้าจ่ายพร้อมกันตั่ว
บ่
โอ้แต่ว่ามันก็จ่ายคนละเทื่อคือว่าเนาะ ฮะ โอ้ยกินอันนี้อีกแล้ว อันวาซาบิอีกแล้ว
บ่แม่นอันนี้โรยเกลือซื่อ
บอก กินเม็ดหนึ่งขึ้นสมองว่าซั่น
ทำอย่างนั้นไป
เอาว่าแม่นสิจ่ายเองบ่แม่นบ่
ว่าจะไปซื้อเบียร์ครับ
ใส่ในถุง เอาใส่ในถุงหิ้ว เงินพันทอนสองร้อย
ค่าไฟนะ
ค่าไฟก็หกร้อยกว่าบาทเด้ก็อันนี้อีกเด้ มันสิบ่ปลิวบ่
ไปกุญแจรถ ซื้ออะไรบ่เนี่ย
คราวเดียว สรุป ไปวันที่เท่าใดบาทนี่
วันที่ เก้าสิบเก้า
<laughs> โอ้กวนคือพอมึงเนาะ มีบ่วันที่เก้าสิบเก้า
นี่ล่ะ
ถามเป็นการเป็นงาน สรุปได้เดินทาง วันที่ วันที่สามบ่ คือเปลี่ยนเนาะแต่กี้ว่าวันที่ในใบนั้นวันที่หนึ่ง เปลี่ยนเป็นวันที่สามนะคะ วันที่สามพฤศจิก็จะเป็นวันจันทร์หน้านะคะ นะช่วง
มันคนมันหลายโพดไปบ่เบิดดอกร้อยกว่าคนมือเดียว
บ่ รถบ่พอบ่เขาจังเลื่อน
อืมมทบสิบแปดมทบเดียวก็จังได้ไป
มทบสิบแปดโอ้จักคนล่ะ
วันที่สาม จักบ่ได้นับ
เบิ่งคือจังหลายกว่าหมู่อยู่
ใส่ซิมเอา
เปลี่ยนใหม่นะคะ เอฟ ซี ตอนแรกว่าจะเดินทางวันที่หนึ่งนะคะ นี่เปลี่ยนใหม่เป็นวันที่สาม วันจันทร์หน้านู่นแหละ ก็เตรียมความพร้อมนะคะ จะได้ผมทรงทหารแล้วบาทนี้ วันที่สามสิบสามสิบเอ็ดตุลา ค่อยไปตัดนะคะ ก็ไปเพิ่งมาถึง โอ้รายงานตัวกับประมาณ ชั่วโมงบ่ชั่วโมงกว่าเด้เนาะ
คนมันมาซะเฮ้ยทำไมมันมา อืม
เออ มาเรื่อยๆหากไปวันกี้ก็มีเขารายงานจนแล้วเบิดแหละ <laughs> เพิ่นสิไปรายงานกับไผบาดนี้
ก็อยากเขาแล้วเข้าไปแล้วแล้วก็แล้วตัว
นั่นแหละ เขาก็มีเวลาให้เบิ่งอยู่สอง สองโมงครึ่งห้ามเกินสองโมงครึ่งนะคะ เราไปถึงภาษากับบิ๊กไปถึงก็สองโมงครึ่งพอดีเป๊ะเลยนะออกจากบ้านเจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่าๆนะคะ เพราะว่าขับรถกว่าจะ ขับรถก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะ ถึงนู่นก็เจ็ดโมงครึ่งพอดี เอ้ยสองโมงครึ่งพอดี ก็พอดีก็คนมายังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะช่วงไปถึงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจนะคะ สี่ห้านาทีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ
เดือนนี้เดือนที่สิบใช่ไหมแม่มันบอก
ก็เดือนตุลากับสิบตุลา เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มันวันที่ยี่สิบห้าเดือนน่ะ เดือนสิบเอ็ด
เบิร์ที่ยี่สิบห้า